วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2541 บ้านสมชายก่อนจะไป Bo thong
ออกไปแล้วหนึ่ง วางปุ๊บออกปั๊บ
แม่คุณแม่เป็นดาราหน้ากล้องหน่อย
ทำกระด้ง
อ๋อ โอเค ไป
อ๋อคราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายเหรอคะ
พอดีวันนี้เรามีสมาชิกใหม่ของกล้องนี้
เพิ่มขึ้นมาอีก
แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณปู
ปูก่อน
ยังไม่ถึงเลยปูค่ะ
คุณรัต
ชื่ออะไรแล้วคะมีหลายชื่อค่ะ
ที่
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ที่รักมีชื่อพี่ตุ้มด้วยค่ะ
อ๋อนี่เป็นเพื่อนสมชายมาสมชายนี่สมชายอยู่นี่ให้สมชาย อ๋อยากขึ้นลกขึ้นเยอะ
โอ้สวยนะดูในวิดีโอสวยๆนะ ทางเข้าดูสิเอาระวัง ระวังรถหน่อยค่ะ หลบแล้วค่ะ
เพราะข้างๆมันไม่เป็นไร่อ้อยนะคะมันก็เลยดูนั่นนะดูสว่างดูกว้าง
เนี่ย
ใช่ไหมเป็นไร่อ้อยแล้วมันก็จะบัง
นี่ดูม้วนที่แล้วเนี่ยเป็นไร่อ้อยออกดอกนะแล้วโอ้โหเล่นเพลงเพราะสวย ยังมิวสิกวิดีโอที่สวิตเนี่ย
โอ้โห
โชว์ไป
ถอยรถแล้ว
ไปแล้ว
เป็นเอาที่มาซื้อประตูเขาเนี่ยเหรอคะ ใช่ไหม
ไม่ประตูนี้มาสั่งทำ
ใช่ไหมที่เมื่อกี้ป่ะที่ไปจ่ายค่าประตูเขาเหรอ
อ๋อไม่ใช่เขาทำคอกกวางอยู่ข้างบน
ประตูสวยใช่
แล้วครับจะหาซื้ออะไรครับ
ถ้า
ซื้ออะไรครับ
ดูพวกเคมีเกษตรครับ
เคมีเกษตรครับไปร้านนะฮะร้านสุขภัณฑ์นะครับ ก็ จะไปไหน จะไปไหน จะหาซื้ออะไร
ผมเหรอ
หาซื้ออะไร
ผมจะมาหาซื้อเป๊ปซี่แม็ก
อ๋อเป็นซื้อแม็กเหรอห้องสุขาอยู่ไหนครับ เยี่ยวใช่ไหมฮะไปเยี่ยวเหรอ
เครื่องเดิม
ตรงโน้นโน้นโน้น โอ้สาวๆอย่างนั้นเลย ผมตาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย
ฮะเดี๋ยวผมจะไปซื้อ
อะไร
ตาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย
ขนมใช่ไหม
น้องซื้อได้ยังคะ
วนรถไปก็ได้
ซื้ออะไรคะ ซื้อน้ำปลา
น้ำปลา
อ๋อ ซื้อน้ำปลา
ได้จอดหน้าร้านได้เลยเราจะจอดฝั่งตรงข้าม วนไปเลยวนไปเลย
เพราะว่าเราโง่แล้ว
ไม่ให้โง่
ไอ้เก๋โง่
ไอ้จอนเนี่ยโง่
7 กุมภาพันธ์ 2541 บ้าน Bo thong จอห์น โอ้ยเปลืองฟิล์มไปแฮะ
ไม่รู้
อย่าบังเขาดิ
หลักฐานเพียบเลยแต่ไม่มีตัวเอง ไม่ได้ยังไงเนี่ย
พูดอะไรหน่อย พูดอะไรหน่อยสัมภาษณ์หน่อย
พี่มืดฝากมาฮะบอกว่ามาเที่ยว
thank you อ่ะ
ศึกษา เอ๋ก็เคยมาทีนึงหลินก็เคยมา
ผมมานี่ยังไงแบบรู้จักคนใหม่ๆเพียบ
สมชายจะร้องเพลงไหม จะร้องเพลงไหม
ผมเข้ามาปากทางผมเพื่อนผมบอกว่ารถเยอะนี่บอกผมมารู้จักคนที่เนี่ยเพียบเลย ผมรู้จักคนเพียบเลย
รู้สึกจะมากที่สุดใน Bo thong อยู่ตรงนี้นะคนต่างถิ่นนี้นะ
นี่ไปนั่งไป
เฮียมืดมีโซดาไหม
โซดาเหรอเดี๋ยวต้องกันก่อน
รอกันเลย
ต้องซื้อปากซอย ไร่อ้อยมีดอกอ้อย
มาว่านึกว่าฝนตกเห็นมันครึมๆมา เอ้ยแต่ระหว่างทางมาเป็นสนกับเป็นยูคาลิปตัส
เขาเรียกกิจด้วยเนี่ย
ตัดกิ่งไม้
ชักกิจ
มีใครจะขึ้นไหมฮะ
ข้างบนมีอะไร
ขึ้นลงตัวรอบแล้วรอบเล่า
หลวงอยู่นี่แหละไม่รู้จะทำไม
ไม่เคยฮะ
รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็หลวงไปกับเขาทุกที
ก่อนกูยังไม่แน่ใจ
เฮียบันทึกไว้เป็นหลักฐานเนี่ยจำนวนคนเนี่ย3 4 5 6 7 8 9รวมเฮียเป็น10
เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว โอ้โหนี่เหมือนเข้าป่าจริงนะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวมืดบันทึกหน่อย
เดี๋ยวเหตุการณ์สำคัญเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
อ้าว ไอ้เฮียขึ้นไปเดี๋ยวกูดันมึง
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวกูดันให้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องห่วงกู เดี๋ยวกูกลับแล้ว
ไม่ใช่ดินโป่งคือดินที่มีเกลือ ดินที่มีเกลือแล้วพวกสัตว์ป่ามันจะมากิน นี่คือดินธรรมดา
ภาพวิดีโอจะสั่น สารคดีตอนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ตั้งชื่อหรือยังคะ
ดินโป่งต้องมีเกลือ
เห็น
นะ
พี่เก๋พี่เก๋อยู่ในบ้านมั้ง
พวกหลุดพ้นจะไปทางนู้น
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ไปปลีกวิเวกกัน
เห็น
ไอ้หาผิดมุมเลยผิดมุมเลย
ค่ะบอกว่าจะให้ไม้ทำเป็นไม่ใช่เหรอ
แล้วเมื่อกลางวันไปกินกันตรงไหนฮะไปกินกันเสร็จก่อนแล้ว
อาหารป่า ในตลาด Bo thong
แสดงว่าเรามาถึงแต่เช้าเลย
หรือมาถึงนี่เที่ยงกว่าเที่ยงครึ่ง
ไอ้คุณคนนี้เป็นไงฮะ พอไหวนะ
ทำไมดูถูกเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ไฟมันไหม้หมดเลย
เขาป่าเลยเนี่ย
ไอ้ดอกแดงๆนี่ดอก ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้นปี